โอ้ยไม่มีกึกกักกึกกักเลย เจาะเต็มเต็มครับเต็มอุ้มอ่ะ ปั๊ม K3V ครับ ดูความแข็ง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ ดูรอบบ่ายครับหลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จนะ ไม่ได้ถ่ายทำบรรยากาศตอนกินข้าวเที่ยงให้ดูนะ ทีมงานเรา รีบทานรีบเสร็จครับลุยงานต่อนะ เรามาไกลต้อง เน้นให้เสร็จเร็วครับ เอาให้จบเร็วครับเอาให้จบเร็ว แห้งกิ๊บเลยนะ เจอลูกลัง สวยนะลูกลัง ดูป่าเด่นก่อน โอ้โหมันสูงครับ สู้แข็งนะ ดูครับ ดูเจาะดินแข็งนะ โอ้ยไม่มีกึกกักกึกกักเลย เจาะเต็มเต็มครับเต็มอุ้มอ่ะ ปั๊ม K3V ครับ เจ้าโคมัสุพิศาจครับประจำการอยู่อำเภอห้วยลาดเลยนะ ชันคู่กันครับลงแพ็คคู่นะ ไม่ ด้านนี้เสียหยวนครับ เจ้ามาร์คทรีนะ จัดลงแพ็คคู่ครับปากบ่อวันนี้นะงั้นไม่ทันนะ รถรอคิวนานครับ โอ้เจอลูกลัง เจอลูกลังอย่างสวยเลย โอ้ เป็นทันลูกลังนะ สลักมุงกีรวมแล้วนะ โอ้ฝนมาแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้วนะ นี่ ยืนคู่ครับวันนี้ ยืนคู่เลยนะ ฝนลงเม็ดแล้วครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ ยาวหรือเปล่าไม่รู้ครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะ ยืนคู่ครับป๋าเด่นจัดแพ็คคู่เลย หล่อจัดครับ นานๆจะได้มายืนคู่กันนะ เจ้าโคมัสุกับเจ้ามาร์คทรีครับ ดูความแข็ง โอ้ลมมาแล้วเว้ย ลมมาแล้วครับ แต่เอาแน่นอนเลย โอ้ เจอแม่ลังเว้ยเสียยวนเจอแม่ลัง นี่ วาบ สายดินสวยนะ ใส่เยอะครับงานคุณภาพเลย เรียบร้อยครับ ต่อไปปาทิ้งนะ ไม่ F18 เจ้าซูโม่เรานะ คุณปู่สุดรอครับ ปาทิ้งสัตว์ระเบิด ว้าว เอางัด ชมกันเพลินๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ยังติดตามชมคลิปนะครับ ยังอยู่กับการถ่ายทำทีมงานป๋าเด่นของเราเหมือนเดิมครับ ติดตามดูครับพรุ่งนี้เราจะไปทำกันที่ไหนสงสัยอยู่ที่เดิมที่นี่เนี่ยยังไม่น่าจะเสร็จ ถือว่างานใหญ่อยู่นะ เป็นงานโครงสร้างสวนน้ำนะ เป็นแดนเนรมิตครับ นู่นครับ กำลังก่อร่างสร้างกันอยู่นะ เสียเป้ย เอาคิวรอนะ เอาโอเคครับผม รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ